โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเราไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับเนื่องจากผมเนี่ยลงคลิปไม่ได้นะครับผมอยากจะลงใจจะขาดแล้วเพราะว่า Free Fire X Naruto ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตจากพื้นหลังแล้วก็น่ารอแล้วก็ใครที่หาเว็บเติมเพชรคุ้มๆแนะนำเว็บ Nookerzone เลยบางวันมีเพชรลดพันเพชรเหลือ 99 บาทด้วยและยังมีราคาพิเศษอื่นๆหรือจะเป็นบริการซื้อขายรหัส Free Fire บางวันมี ID หมวก F 99 บาทจดทะเบียนถูกต้องไม่โกงแน่นอนลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับหรือใครจะขายก็สามารถทักไปขายในเพจได้เลยหน้าล็อกอินได้เลยนะครับผมหน้ารอเครื่องบินมันก็จะมีแบบว่าเปลี่ยนใหม่เป็นของในแต่ละ patch นั้นๆไปนั่นเองนะครับผมแล้วอีกอย่างเนี่ยกิจกรรมก็เข้ามาแล้วด้วยนะครับสำหรับ Free Fire X Naruto เนาะก็ที่รอกันมันมาแล้วนะครับก็เป็นกิจกรรมนี่เลยนะครับบทที่ 1 เพื่อรับชุดจิระยะนะครับแล้วก็การ์ดตัวนี้นะครับการ์ดตัวนี้ก็รับได้ฟรีๆด้วยนั่นเองนะครับผมอย่างเฟี้ยวเลยนะตัวนี้เป็นการ์ด น่ารอนะครับผมน่ารอเข้าเกมนั่นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมเนาะรับฟรีเช่นเดียวกันแล้วก็รางวัลใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชุดจิระยะนะครับผมตัวนี้เลยนี่เป็นชุดฟรี1ชุดใน5ชุดนั่นเองนะครับตัวนี้ก็แยกได้ตามนี้เลยนะครับทรงผมเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับรองเท้าหลายๆคนน่าจะชอบกันนะเพราะว่ามันเป็นรองเท้าแตะแล้วก็เป็นเกียร์ของจิระยะนั่นเองนะครับแล้วก็กดเข้ามาหน้ากิจกรรมพิเศษตัวนี้นะครับก็จะมีทุกชุดให้ดูเลยนะครับนี่คาคาชินะครับท่านอาจารย์คาคาชินะครับของนารูโตะก็มีนะครับตัวชุดก็ได้เป็นโปรไฟล์นะครับผมเป็นโปรไฟล์แล้วก็ท่าแปลงร่างมาด้วยนั่นเองนะครับผมท่าแปลงกายก็จะมี2โหมดนะครับผมเป็นแบบวนใช้นั่นเองนะครับถ้ากดอีกทีก็จะเป็นนี้โหมด9หางนะครับถ้ากดครั้งแรกก็จะเป็นโหมดเซียนนะครับผมแบบนี้เลยหูยอย่างสวยครับผมคือแบบชุดมันแบบมันใช่เลยนะครับผมนี่มันนารูโตะชัดๆเลยนะครับเนี่ยโอเคนะครับผมแล้วก็ชุดจริงๆก็เป็นแบบนี้เวลารวมๆเนาะนี่แบบนี้เลยนะครับผมชุดนารูโตะนะครับผมก็ผมมองว่าก็เหมือนค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ทรงผมเนี่ยดีกว่าตอนเป็นม็อดเยอะเลยนะครับแล้วก็สำหรับต่อไปเป็นซาสึเกะนะครับผมนี่ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะครับผมได้โปรไฟล์เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามานะครับผมมีเอฟเฟกต์แบบตอนพันยาด้วยนะครับผมนี่จะเป็น แบบนี้เลยนะครับเอาแล้วมันไม่โหลดให้ผมแล้วเนี่ย โอเคเป็นเอฟเฟกต์ตอนพันยานะครับผมจะมีเหมือนกับซูซาโนะโอะออกมานะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับนี่ แจ๋วเลยนะครับผมเป็นซูซาโนะออกมาเช่นเดียวกันนะครับผมนานี่แล้วก็มีรูปโปรไฟล์ซาสึเกะให้ด้วยนั่นเองมากับชุดนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมมองว่า มันก็ถือว่าเหมือนซาสึเกะในตอนหนึ่งนะครับผมคือในแต่ละช่วงของอนิเมะเนี่ยมันก็หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวซาสึเกะนั่นเองนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยเอฟเฟกต์จะติดอยู่กับตัวเสื้อนะครับผมนี่เอฟเฟกต์จะติดอยู่กับตัวเสื้อเลยนะครับผมสังเกตดูนี่แบบนี้นะครับผมก็คือต้องใส่เสื้อถึงจะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้นั่นเองประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นซากุระนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ชุดไหนนะครับผมมาแบบไหนบ้างนั่นเองแล้วก็เมื่อสะสมครบ4ชุดจะได้เป็นท่าตัวนี้มาเลยฟรีๆนะครับผมนะก็มันฟรีไหมมันก็ใช้ในการใช้เพชรในการ ได้เจ้าตัวชุดแต่ละชุดมานะครับผมใน4ชุดนั่นเองแล้วก็สะสมครบก็ได้ท่าตัวนี้ไปเลยแบบไม่ต้องเอามาเพิ่มนะครับผมไม่ต้องใช้เพชรเพิ่มนั่นเองประมาณนี้ถือว่าฟรีไหมก็น่าจะฟรีแหละมั้งนะครับผมเป็นท่าอัญเชิญกามะบุนตะนั่นเองหรือว่าเจ้ากบยักษ์ตัวนี้นั่นเองนะครับคือท่าตัวนี้เนี่ยมันใหญ่มากๆจริงๆนะครับผมเวลาดูในเกมมันใหญ่แบบเริ่มเลยนะครับผมดูนะฮะนี่ฮะคือตัวคนเนี่ยเหลือแบบนิดเดียวเลยนะครับถ้าไปกดในโซนหรือว่าไปกดในห้องนี่คือแบบโอ้โหตัวมันเริ่มเลยนะครับผมแล้วก็ตรงชุดนะครับผมจะมีบอกวันที่ของแต่ละชุดเนี่ยมาด้วยนะครับผมนะสำหรับนารูโตะเนี่ยก็คือจะมาวันมาในคืนนี้เลยนะครับผมมาในคืนนี้เลยเนาะก็น่าจะเป็นกิจกรรมหอคอยโทเค็นนะครับผมสำหรับชุดนารูโตะตัวนี้มาพร้อมกับท่าแปลงร่างโหมดเซียนแล้วก็โหมดก้าวหางด้วยนะครับผมก็จะมาวันที่ตามที่ขึ้นอยู่หน้าแผ่นป้ายเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปน่าจะเป็น11นะครับผม11ตัวนี้ก็เป็นซากุระนะครับผมตัวนี้น่าจะมาในร้านค้ามืดนะครับผมลด 90% นั่นเองสำหรับตัวซากุระตัวนี้นะครับผมนี้ก็เป็นชุดผู้หญิงเนาะนะครับผมน่าจะมาพร้อมท่าสักท่าหนึ่งด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมแล้วก็สำหรับต่อไปนะครับผมจะเป็นชุด ซาสึเกะนะครับผมซาสึเกะตัวนี้ก็มาวันที่16เดือนนี้นะครับผม16เดือนนี้ก็เป็นตัวซาสึเกะเลยนั่นเองนะครับผมก็ จะมาเป็นรังผึ้งนะครับผมโทเค็นรังผึ้งนั่นเองก็น่าจะเอาเรื่องเอาการอยู่พอสมควรเลยนะครับผมสำหรับตัวซาสึเกะเนาะเพราะว่าเป็นโทเค็นไอ้นี่ด้วยโทเค็นรังผึ้งด้วยนะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นตัวคาคาชินะครับผมมาในวันที่25นะครับก็น่าจะเป็นตู้8นะครับผมก็กิจกรรมแต่ละชุดน่าจะไม่เหมือนกันเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็บอกให้คร่าวๆเป็นการคาดการณ์นะครับผมอันไหนผิดก็ขอประทานอภัยไว้ก่อนเลยแต่น่า จะประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็กิจกรรมตัวนี้เป็นกิจกรรมจีระยะนะครับผมก็จะ น่าจะยังไม่เริ่มนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นการเก็บโทเค็นแล้วก็ กดเพื่อ ใส่กับเก้าหางนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นแบบว่าเหมือนกิจกรรมทั่วไปอะครับผมเอาโทเค็นไปใส่เอาโทเค็นไปใส่แล้วก็จะได้ของมาเป็นขั้นๆไปทีละขั้นนะครับผมแล้วก็ตัวรางวัลใหญ่จะเป็นเจ้าตัวชุดจิระยะตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมเป็น interface กิจกรรมเนาะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นพวกชุบแบบใหม่ด้วยนะครับผมคาถาชุบเนี่ยจะเป็นคาถาแบบว่าคาถาเขาเรียกว่าอะไรอะเอโดเทนเซสัมภเวสีคืนชีพนะครับผมก็จะขึ้นมาจากพื้นนะครับผมจะไม่ได้โดดลงมาจากเครื่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีก้าวหางนะครับผมก้าวหางลูกบอลสัตว์หางใส่เครื่องบินนะครับผมแล้วก็เครื่องบินน่าจะแบบบินไม่ตรงน่าจะบินเอียงเหมือนกับตอนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบอีเวนต์ตอนนั้นที่ผมจำไม่ได้ที่มันเป็นเครื่องบินบินโค้งๆอ่ะนะครับผมน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะใน map ก็น่าจะมีประมาณนั้นแล้วก็มีหมู่บ้านริมน้ำที่เปลี่ยนเป็นตัว เปลี่ยนเป็นโคโนฮะนั่นเองนะครับผมน่าจะมีประมาณนี้สำหรับการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตู้ชุบกล่องนะครับผมหรือว่าจะเป็นเครื่องบินเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นนารูโตะหมดแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของอื่นๆนะครับผมของอื่นๆก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมสำหรับพวก ของยิบย่อยนะครับผมไม่ยิบย่อยแหละมันก็ใหญ่อยู่นะครับผมสำหรับคาตานะคุซานางิตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น โหถือว่าสวยนะครับผมหลายๆคนเนี่ยชอบมากเลยแล้วก็สามารถกดดูได้แล้วด้วยนะครับผมนี่มีแบบท่าจงท่าจบนะครับผมมี2โหมดนะครับมีโหมดเทวีสุริยาแล้วก็ โหมดสายฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมมีเอฟเฟกต์แบบโอ้โหอลังการงานสร้างมากๆนะครับผมดูฮะมี2โหมดด้วยนะครับผมน่าจะเป็นแถบแดงอันที่2ของเกม Free Fire ด้วยนะครับผมและอีกอย่างคือเป็นของ collab ด้วยนะตัวนี้น่าจะหนักหนาเอาการอยู่เหมือนกันสำหรับตัวคุซานางิตัวนี้นะครับผมนะแล้วก็มีเป็น9หางนะครับผมนี่สกายวิงเบิ่มเทิมเลยนะครับผม9หางตัวนี้นะดูฮะเวลามองจากทางด้านหลังนี่คือแบบโอ้โหครบ9หางจริงๆนะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นตัว ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นของฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นคาถาแปลงร่างนะครับผมก็จะแปลงเป็นขอนไม้แบบนี้เลยนะครับผมมันก็เป็นลิงนั่นแหละเป็น skill ของลิงนะครับผมแล้วก็มีท่าเปิดตัวนะครับผมท่าเปิดตัวนี่คือแบบโอ้โห ใหญ่มากๆนะครับผมไม่อยากนึกว่าแบบถ้าเข้ามา 2-3 คนทีเดียวนี่คือแบบมันจะใหญ่มันจะเบิ่มขนาดไหนนะครับผมคือเก้าหางมันน่าจะเท่ากับตัวจริงเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ใหญ่มากๆครับผมเป็นเก้าหางแบบตอนสีทองด้วยตอนท้ายๆแล้วนะครับผมแต่ถ้าเป็นตอนสีน้ำตาลผมว่ามันน่าจะเท่อยู่นะครับผมนะแล้วก็มีคาถาตัวนี้นะครับผมคาถาตัวนี้ที่มาพร้อมกับซากุระนะครับผมก็จะเป็นคาถาแยกล่างตัวนี้นะครับผมนะก็ นั่นแหละนะครับผมมาน่าจะเป็นร้านค้ามืดนะครับผมมาพร้อมกับตัวชุดซากุระนั่นเองเนาะแล้วก็มีนี่วงจักรนะครับผมและเซนกันนี่นะครับผมแล้วก็มีรถบิ๊กฟูตนะครับผมไอซ์วอลนี่ตัวหมัดคาถานินจานะครับผมพันปักษาหรือว่าตัดสายฟ้านั่นเองนะครับโอ้ยอย่างเท่ครับตัวนี้ต้องรอดูนะครับผมว่าจะ อันหนักหนาหรือเปล่านะครับผมนะแล้วก็มี M4 นะครับ M4 มีท่าเปิดด้วยสวยมากนะครับผม M4 ตัวนี้นะครับ M4 นารูโตะนะครับผมจักระ6วิถีมีลูกบอล6วิถีด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีกล่องนะครับผมกล่องดวงใจนะครับผมแล้วก็มี ท่าวิ่งนะครับกดแล้ววิ่งได้เนาะมีท่าประสานอินเป็นท่ากดค้างนะครับผมมีกรอซ่าซาสึเกะนะครับผม M4 นารูโตะแล้วก็กรอซ่าซาสึเกะเทวีสุริยานะครับแล้วก็มีเนตรสังสาระสูงสุดอยู่บนตัว skin ด้วยนะครับผมระยะ2แม่นยำ1นะครับแล้วก็มีอื่นๆแบบยิบย่อยนะครับผมกระเป๋าคาถาเซียนนะครับตัวชุดนะครับผมตัวกล่องแล้วก็อันนี้เป็นของฟรีด้วยนะครับหัวล็อกลีแล้วก็หัวนี้นั่นเองเนาะแต่หัวนี้ไม่ฟรีนะครับผมหน้ากากโอบิโตะนะต้องรอดูว่าจะมาแบบไหนนั่นเองนะครับพื้นหลังประมาณนี้เลยนะครับของในนารูโตะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันก็เตรียมกันไว้เยอะๆหน่อยละกันนะครับผมนะของฟรีก็เยอะนะครับของฟรีก็เยอะใครสายฟรีก็มีของใส่อยู่นะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู